สวัสดีจ้าวันนี้ข้าก็ยุกับบ่มกวงเซ็งออกไงเ๋ยวชั่วแล้ววันนี้บีมจะพาเบิงรถเก๋งราคาถึกถก,กันจากพี่น้องบอเลวาคันนี้โคตรประหยัดน้ำมันได้เป็นตัวซูซูกิสวีปรุ่นรุ่น1.2งเกียรเอกและคันนี้ได้เป็นตัวรถปี2013ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อยจากพี่น้องและคันนี้บีมตัดราคาพิเศษมาหายจากราคาปกตินาป้าย หนึ่งแสเกเกันบาทจ้าแต่วันนี้บิจบจัดราคาพิเศษใหยเหลือเพียงแค่หนึ0 0แบาทเท่านั้นจากพี่น้องจนนดัดไปเน้นเต็มพร้อมที่แค่์ลา3,000กว่าบาทตลออยู่สัญญาผู้ใดสนใจยูฝ่าโทรหาบีบไดเลยที่ซูนหกสามหาหี่เจ็ดเจ็ดหรือว่าจะทักไลน์แอดออาไปเชียลเข้ามาก,ก็ได้จ้าทีอัดไส้เคอหนึ่งสองามี่มีแอดดันนะถ้าเข้ามาสอบถามรละละเอียดเพิ่มเติมกันใดจากพี่น้องหรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดก็จัา B บี้ฟรีแวดไทย7%สนใจยารอศาสตร์จ้ะพี่น้องมาจากวิจพภาพเบิงออมชั่นหลังแต่ด่านหน้าตัวรถของขั้นหนีกันเลยจ้ะ สีตัวรถคันนี้นอกจากการสด้เป็นตัวสีน้ำเงินเดิมมาจากโรงงานกระจังหนนะ้าคันนี้สาภาพสวยจากพี่นอ้องคาสก็ตัวโคเมียมตัดก็ตัวโลโก้ของอีซูซูมาให้ตรงรุ่นไฟหนะ้าคันนี้สาภาพสวยจาก่บมีห้อยแต่ห้อยเหลาและเครื่องยอนต์คันนี้นอกจากพี่น้องได้เป็นตัวเครื่องยอนต์เบนซินขนาด1.2ลิตรได้เป็นตัวเครื่องยอนต์อีโคคาร์จากบริวาโคตรประหยัดน้ำมัน แล้วโครงสั่งตัวรถขันนี้เข้ารับประกันให้ได้แต่ว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจานโรบเซนขั้นด่านหนา้าหัวน,อน็อตบ่มีห้อยแก้ห้อยไขย่และคขันนี้เขามีเป็นตัวเบรก ABS มาหายน้ำาตาฟ้ากระโปรงขันนี้กับโบมีห้อยแก่ห้อยไขย่ได้เป็นตัวฟ้ากระโปรงเดิมมาต่างโรงงานแล้วออปชันคันนี้พี่น้องได้เป็นตัวชุดแต่งมาให้ลูกค้าเกาขัจัดส่งโล่งหล่อมาให้จ้า บอรเรลวาสาาพสวยๆและวข้องสางตัวรถขน้นมีพี่น้องสติกเกิ์แผ่นเพจข้นขนี้กระยังงยูครบบอมีห้อยสาสีพลสีหัวนอตบอมีห้อยแก้ห้อยไขยแล้วห้อยตอกเมกอาคัานีเดว็นตัวห้อยตอกเมกอาเดมเดๆมาจากโรงงานยางขอบประตูค้นนีย่างเหนี่ยนเหนีย่ยนยูเลยจ้ะพี่น้องบอรเรลวารถคันนีห้าการันตีได้จ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาเน่นอนจาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วออปชันภายในตัวรถคันนีพี่น้องคันนีเดวินตัวภายในดำ